ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ คุณนทีกับนุนินะคะ มา วัดบ้านกกตูมนะคะ เดี๋ยวนะ จะเรียกพระครูให้นะ นึกว่า นึกว่าไอ้นี่ย่าชีมนแล้ว นึกว่าเลื่อนเอา อ๋อ จะมายืม ของพระครูเป็น อ่า อะไรนะคะ
มามามา เอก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  มา
อ้าว
ข้างไหนวะห้องไหนวะแม่
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกพระครูก่อน
โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็
โต๊ะหมู่บูชา
อาสนะแล้วก็กระโถน
เอ่อ โต๊ะโต๊ะหมู่เอาโต๊ะหมู่เล็ก
โต๊ะหมู่เล็กก็ได้ครับ
อยู่โน่นอยู่หอฉัน
แล้วพวกพวกเสื้อพวกซาดนะครับ
เพื่อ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  เพื่อเพื่อมันเปิดไปเอา
นี่
เอฟ ซี ครับมา
นี่
เอ็มยูไนครับรุ่นบ่าวนุ
ใช่ นู
โอ้ เอฟ ซี ครั่บมีพระเป็น
น
เอฟ ซี ด้วยนะครับ
รู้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 หมดเลยนะ รู้หมดเลยนะ
เอาอะไรอีก
จ้า
ห้า ห้าอันนี้ห้าครับ
ห้านะ
นี่ค่ะพระครู
ลูกดูห้าไหม
จริง
แล้วก็
โต๊ะหมู่ หมู่ใหญ่
โต๊ะหมู่แล้วก็ซาดสองผืน
อยู่เดี๋ยวอยู่เอาข้างบนยาว
เหลือ
จ้ะ
หลวงพ่อมันต้องใช้อะไรบ้างเนาะครับ
อยู่บนศาลาบ่
ต้องใช้อะไรบ้างเนาะมีแค่นี้นะ
มันไม่มีการ
จ้ะ
มีสลา
ไปตลาดเยอะเลยครับ ตลาดใหญ่เราเดิน
เดี๋ยวบางที ถูกหวยบ่อยงวดนี้ซื้อหกสองงวดนี้
หกสองครับอ๋อ นี่ครับหลวงพ่อให้เลขดีครับไว้ใจให้เลขดีหกสองหกสอง
นู่น จ้ะ
จัดไปให้เสียครับ ครับแม่หนิงก็มาครับ
จ้า
ให้เจอหน้าเจอตากันนานสวยขึ้นนะครับนี่ครับ
เงียบหายไปเลยนะช่วงนี้ไปทางใด
<laughs> โอ้ย ไปกรีดยางซะก่อน มืออื่นอ่ะทำบุญที่พรุ่งนี้ใช่ไหม
แม่นครับ
ใช่ แล้วจะออกไป เพราะว่าไปกรีดยางนะนุเอ๋ย นะคะ อ่า วัด อ่า วัดพระครูบริการดีนะคะ ให้ยืมนะคะ มีอะไรอะไรขาดเหลือก็มาที่วัดพระครูนะคะ
โอ้น้ำต้องปล่อยนี่สุดยอดดิ ต้องปล่อย
เอาให้ครบนะ
คุณโดนด้วยครับ ว่าเราจะรับปัดนะครับ
ทำบุญบริษัทบ้านลุงพลพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยมีการ มายืมของ พระครู พระครูที่บ้านกกตูมนะคะ ก็มารถจ่าเอ็มนะคะ นึกว่าเปลี่ยนคันใหม่แล้วยังคันเก่าเหมือนเดิมเลย
ยังเลยครับ
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวรอถูกหวยก่อน
เหรอ <laughs> อ่า
เพราะวันนี้วันพระเนาะ
จ้าวันพระ
ที่วัดกกตูมนะก็มี
ค่ะเพิ่งทำบุญเสร็จเมื่อเช้านี้ใส่บาตรเป็นวันพระ
เจม
เอาอย่าลืมนะเอาให้ครบนะคะ
เอาเอาน้ำน้ำตรงนี้เนี่ย มันก็ปล่อย เหลือเชิงเทียนเชิงผู้แล้วก็โต๊ะหมู่ ครบนะครับพ่อ ได้ครับ นะครับกระถางทูบ
จ้า เสื้อล่ะ
ฮะ
เสื้อ
ซาสองอัน
นุไปเอาศาสตร์
เอาครับ มาถือกล้องนะครับไม่ได้ถือซอย เป็นที่เป็นอันนั้นครับจะได้ใช้ไหม
อะไร
เป็นถาดใส่กับข้าวนะเป็นอะไรคันโตกหรืออะไร
ข้าวสามข้าวโต๊ะที่บ้านมีอยู่บ้าง
ใช้ ใช้ใช้พี่นาทีใช้
ที่บ้านมีบอก
ใช้ไว้ห้าห้าห้า
ใช้ จ้าเอาไปเลยไปครบเลย ถึงไม่ได้ไปหาอีก
ศาสตร์ อ่า
สวยๆ ครบ
เครื่อง เครื่องเสียงมีไหม
เครื่องเสียง
ฮะ
เครื่องเสียงมีไหม
เครื่องเสียงมีครับมีครับ
อะไรจะมีอะไรไม่อะไรก็
ไม่มีครับ
อ้าวพี่นาทีแบก แบกบุญ
ดูครับ
โอ้โห แบกบุญ
เอาเลย
เอาเอาแบกบุญโห
กลับไป
หนักเหมือนกันเนาะ
ไปเลย
ครับ
ครบเนาะ
เอาฝนตก้
โอ ยจ่าเอ็มตาหลังไม่มีจ่าเอ็ม
เอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวมา เอ็มเดียว
หลบได้หลบได้
สาธุ ฝนตกแล้ว
ก็ได้ครบนะครับก็ขอบคุณย่าหนิงนะครับที่มาประสานงานให้นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านลุงนะครับ ฝนก็มาพอดีนะครับ
พรุ่งนี้ก็ใส่บาตรใช่ไหม
ครับผมทำบุญบริษัท
แล้วก็ ทำบุญบริษัทพรุ่งนี้เราก็จะออกไปใส่บาตรที่บ้านลุงพลนะคะ นี่นะคะ
เราไม่รีบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปก่อนไหม
มันมาถอยรถไปพุ่น
เดี๋ยวมา
เปียกนะ
เอามา
ไปไปนู่นบ่
แม่น
ไปนู่นเลย
ไปพุ่นเราก็ออกข้างหลังเลย ไงล่ะตัวนี้ เงาแท้ เราก็ติดเนาะ
ยาวก็ปิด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 ท้ายแล้วก็ค่อยเอาขึ้น อ่า ใช่ อืม
อ๋อค่อยมามาเถอะ
โอ้ไปเอาโต๊ะหมู่
ก็ได้เรื่องหน้าก็ได้
จ้ะก็ไปเอาโต๊ะหมู่อีกนะคะ นี่นะคะ ตามรถจ่าเอ็มไปเอาโต๊ะหมู่บูชาที่ศาลานะคะ พร้อมฝนเลยนะคะตอนนี้นะคะ ก็เก็บดอกไม้แล้วก็ อ้าว เปียกเปียกเปียก นี่นะคะ ครบแล้วนะคะ ดอกไม้เอาไปใส่ขันน้ำมนต์เด้อเด้อนุเด้อ ดอกไม้เก็บให้แล้วนะ
ครับผม
จ้าอยู่ในนู่นแหละ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ตกแค่นี้แหละ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ